สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ หมอสาวเล่าเรื่องนะคะ ทั้ง Channel ทั้ง Facebook Page กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ หมอเจสเจ้าเก่าก็มีเรื่องจะมาเล่าอีกนะคะ วันนี้ก็จะขอเล่าเรื่องหลังจากที่เราได้ทดลองใช้น้ำมันกัญชานะคะ ไปแล้วประมาณ 2 สัปดาห์ ผลที่เกิดกับตัวเองนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาฟังกันเลยเนาะ ก็คือว่าหลังจากที่หมอได้ทดลองใช้น้ำมันกัญชานะคะ เพื่อรักษาอาการ นอนหลับยากนะคะ แล้วก็เป็นการรักษาไมเกรนนะคะสำหรับตัวเอง เป็นน้ำมันสกัดกัญชานะคะ คือมันจะมีสาร THC CBD นะคะ ซึ่งเราได้สกัดออกมาแล้ว หมอไม่ได้ทำเองนะ ต้องบอกก่อนว่าหมอไม่ได้เป็นคนที่ สกัดน้ำมันกัญชาขึ้นมาเองแล้วก็ขายนะคะ เป็นเพื่อนรุ่นพี่นะคะ ที่เป็นแพทย์แผนไทย นะคะ ด้วยกันนะคะ เรียนแพทย์แผนไทยด้วยกันนะคะ เขาก็ได้ทำนะ คุณหมอได้ทำเป็น น้ำมันกัญชาเนาะ เพื่อมาให้กับคนไข้เนาะ ทดลองรักษาฟรีไปก่อนนะคะ ไม่ได้เก็บค่ารักษาใดๆนะคะ ซึ่งหมอเองนั้นก็เป็นโรคคือเป็นไมเกรนนะคะ ชอบปวดหัวข้างเดียว แล้วก็ มีอาการนอนหลับยากเนาะ เพราะว่าเราทำงานหลายอย่าง แล้วก็เราก็ไม่ค่อยมีเวลา เวลาเราจะนอนเราก็เลยมีความกังวลนะคะ หลังจากใช้ได้มาแล้ว ใช้มาแล้ว 2 สัปดาห์นะคะ โดยการหยดใต้ลิ้นเนาะ หยดใต้ลิ้นประมาณวันละ 2-3 หยดก่อนนอนนะคะ ผลที่ได้รับก็คือว่า 1 เลยเนี่ยคือ หมอเนี่ยก็นอนหลับง่ายขึ้นนะคะ พอหยดไปสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็รู้สึกเริ่มง่วงแล้ว เราก็เข้านอน แล้วก็หลับได้สนิทขึ้น หลับได้ยาวขึ้นนะคะ ก็ทำให้อาการปวดหัวที่เป็นมายาวนานนั้นก็ทุเลาลงเนาะ 2 สัปดาห์ที่เราได้ทดลองใช้ก็ไม่มีอาการปวดหัวเกิดขึ้นอีกเลยค่ะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าหากว่า ท่านผู้ฟังสนใจเนาะ ก็ลองไปหามาใช้ แต่หมอไม่ได้ขายนะคะ หมอไม่ได้ขาย แล้วก็ ที่หมอใช้เนี่ยก็เป็นเพื่อนแพทย์แผนไทยเนาะ เขารุ่นพี่นะเขาทำให้กับคนไข้ของเขา แล้วเขาก็ มาแนะนำให้เราได้ลองใช้ดูนะคะ แต่ว่าไอ้การที่เราจะเอากัญชามาใช้เอง น้ำมันสกัดกัญชามาใช้เอง หมอก็ไม่แนะนำนะคะ ยังไงก็ต้องไปปรึกษา แพทย์สักนิดนึงนะคะ เพื่อให้แพทย์ได้ซักประวัตินะคะ เก็บอาการอะไรต่างๆไว้หน่อยนึง ได้ตรวจร่างกายเบื้องต้นเนาะ เพราะว่าทุกอย่างนะ ในร้ายมันก็มีดี ในดีมันก็มีเสียนะคะ มันมีทั้ง เขาเรียกว่าอะไร เหรียญยังมี2ด้านเลยนะคะ กัญชาก็ไม่ใช่ยาวิเศษนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถรักษาโรคได้จริงนะ เพราะว่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเรานั้นก็มีการใช้กัญชารักษากันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนที่หมอได้ใช้นั้นนะคะ ก็คือมีแพทย์นะคะ เป็นคนจ่ายให้นะคะ แล้วก็ มีการออกใบรับรองแพทย์อย่างถูกต้องนะคะ ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ไปหาซื้อจากตลาดมืดมาเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ท่านผู้ฟังสนใจ อยากจะศึกษาเรื่องกัญชาหมอก็จะแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ คือหนังสือ Cannabinoid Therapy นะคะ กัญชาช่วยรักษามะเร็งได้นะคะ เป็นคุณหมอนะ 5 ท่านนะคะ เป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ มีเป็นทั้ง เป็นนายแพทย์ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์นะคะ เป็นแพทย์แผนไทยเภสัชกร แล้วก็เป็นเภสัชกรนะคะ 4 ท่านช่วยกันเขียนเล่มนี้มา ก็เล่มนี้ก็สรุปเรื่องเกี่ยวกับกัญชาในการรักษาโรคได้อย่างดีนะคะ คือครบถ้วนทีเดียวเลยล่ะค่ะ ก็ไปหาซื้อได้ในตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ นี่นะคะ ส่วนภายในมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยการเกิดโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ทำไมคนเราถึงป่วยเป็นมะเร็งนะ กลไกการเกิดมะเร็งนะคะ หมอไม่ได้ขายเนาะ หมอทำมาเพื่อที่จะให้ ท่านผู้ฟังนะคะ ได้มีสุขภาพที่ดี หลายคนก็มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ เรื่องไมเกรน เรื่องอะไรต่างๆ นี่นะคะ หนังสือเนี่ยคุณหมอได้เขียนอย่างละเอียดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ละเอียดมากแล้วท้ายเล่มนะ ท้ายเล่มก็จะมีเคสด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้ผู้ป่วยนะ ทาแผลที่เน่าด้วยน้ำต้มยากัญชานะคะ เห็นไหมคะ หลายอย่างมาก จะมีเคส เดี๋ยวเปิดเคสให้ดู นี่ค่ะ กรณีศึกษาผู้ป่วยนะคะ มีหลายกรณีมากค่ะ นี่นะคะ มีหลายกรณีศึกษาที่ผู้ป่วยโรคมะเร็งได้เคยใช้ น้ำมันกัญชาเนาะรักษาจนหาย นี่อันนี้หน้านี้ก็น่าสนใจ THC ในกัญชานะคะ ช่วย ในกัญชากับการฆ่าเซลล์มะเร็งนะคะ เนี่ยค่ะ เล่มนี้นะเราไปหาซื้อมาอ่านดูนะคะ ตามร้านหนังสือชั้นนำนะคะ แล้วก็รายได้ก็ร่วมสนับสนุนโครงการน้ำมันกัญชา 1 ล้านซีซีให้ฟรีคนไทยด้วยค่ะ ที่หมอทำคลิปในวันนี้นะ ไม่ได้มาแบบว่าแนะนำอะไรหรือว่าชี้นำให้คนไปใช้กัญชา แต่ว่า มันก็มีประโยชน์จริงนะคะ ก็สามารถรักษาโรคได้อย่างตัวหมอเองเนี่ยเอามาใช้ก็รักษาได้2อาทิตย์แล้ว เชื่อไหมภายใน2อาทิตย์นี้ก็ไม่มีอาการปวดหัวเลยนะคะ แต่หมอไม่ได้ขายนะ ไม่ต้องทักมาซื้อนะ หมอไม่ได้ขาย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ ที่ โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยก็ได้ มีแน่นอนนะ มีหลายที่ด้วยปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ พูดอีกเรื่องนึงคือเรื่องเกี่ยวกับกัญชาเนี่ยก็คือเพื่อนหมอนะคะเป็นหมอแพทย์แผนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ เขาก็ได้สกัดน้ำมันกัญชาออกมานะคะไปรักษาของคุณพ่อซึ่งเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งทางโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยคุณหมอ ชื่อดังก็บอกว่าอาจจะอยู่ได้ไม่เกิน6เดือนแต่ตอนนี้อยู่มาเกือบ2ปีแล้วนะคะก็มีการหยดน้ำยากัญชาเนาะทุกวันวันละ 2-3 หยด 2-3 หยดนะคะเพื่อหวังว่าให้ไอ้ก้อนเซลล์มะเร็งเนี่ยมันยุบลงนะคะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชอบเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Channel หมอสาวเล่าเรื่องเพจหมอสาวเล่าเรื่องด้วยนะคะและถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจหมอก็จะเอามาเล่าให้ทุกท่านฟังกันอีกนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ